อีบ้าง ควานถมดังไอ้ท้า ที่จมูกภาคอีสานเขาเรียกกันดัง อีมั่งแปลว่านี่ ก้อนถมดังอธิษฐาน ก้อนถมจมูกอธิษฐาน จันกอก มันตลกดีนี่นะ เคยปีเดียวก็ได้ก็เล่าเป็นเพื่อนกัน เราอยู่บ้านทุกท่าน ปัจจุบันเราอยู่บ้านตาด แยกไปจาก ทำกริ่งด้วยกันแล้วล่ะ นิสัยมันชอบพูดตลก ตลกไปหัวเราะซะด้วยนะเออ พระ ใหม่เหล่านี้มันบวชมาแล้วล่ะขึ้นไปนั่งอย่างนั้นแล้ว ก็สูบบุหรี่ตามธรรมดาแหละนะ พอเวลามันจะเอาก็ ไอ้พระบวชใหม่เหล่านี้ก็ ไอ้ สูบบุหรี่มานี่มันได้พิทูอธิษฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวว่า อ้าว พิทูอธิษฐานอะไรว่ากัน ก็ยังไม่รู้เลยเลยก็ทำท่าไม่ดีนะโอ้โห ไม่ได้พิทูอธิษฐานมัน เป็นอาบัติมากี่วันแล้วเดี๋ยวตั้งแต่บวชมา มันสูบบุหรี่แล้วไม่ ไม่ได้พิทูอธิษฐานเนี่ยแล้วการพวกนี้นะว่า ทำท่าขึงขังเลยนะ เราก็เลยเขาเข้าใจผิดไปด้วยนะ คนที่พูดตลกคนอื่นเลยเข้าใจผิด มันยังต้องมีพิทูอธิษฐานอยู่เลยไอ้สูบบุหรี่นะโธ่ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเลยขนาดใหญ่เลย โอ้โธ่โธ่มันสองวันมากี่วันแล้วเดี๋ยวจะบวชใหม่มานี่นะ หมดเวลาจะ อะไรละ มันก็ไม่ยากอะไรเลยมันตลกเออ แล้วคำอธิษฐานว่าไงแล้วก็บอกว่าที่นะว่า ก็เป็นวันก็เป็นวันตั้งแต่วันบวชแล้วไม่ได้พิทูอธิษฐานนะมันยังไงพระเหล่านี้นะว่า ขู่เรา เมื่อเวลาจะเอาก็ คำอธิษฐานก็ อี อีอีมั่งควนชมดังอธิษฐานดี โอ้โห อย่างนั้นมันตลก
หลวงตาครับ
อ่า
ท่านยังไม่ได้เอ่ยปาก
ไหนว่าไงว่าว่า
งดโทษให้ผม
เขา
เหรอ
เอาเอาใหม่เอาใหม่มามาจากไหนยังไงกราบเรียนท่านชื่ออะไร
อ่า ผมอ่าผมมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
เคยพูดจาสบประมาทท่านหลายครั้งหลายหน แล้วก็สามเดือนก่อนผมยังพูดจาชัดเจน เดี๋ยวนี้กลายเป็นพูดไม่ได้แล้ว ขอความกรุณาหลวงตา งดโทษให้ผมด้วยครับ
เรามีอะไรล่ะเราจะไปรู้เรื่องรู้ราวได้ดีละ เรื่องอะไร
เขา เขามาจากกรุงเทพ เขาเข้าใจว่า เขาเคยประมาทพลาดพลั้งหลวงตา
เขาเคยเข้าใจว่า
เขาเคย เข้าใจว่าเขาเคย พูดจาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาตอนนี้ก็เลยมาขอขมา หลวงตาเพราะว่าเขาบอก
คำไหน เป็นกับประมาทไม่ประมาทเอาว่ามาที่เป็นคำไหนประมาทหรือไม่ประมาท
สาเหตุนั้น อ้าวประมาทว่ายังไง
อ่า ผมว่า ทุกคนบอกว่าหลวงตาเสร็จกิจแล้วผมว่าไม่หรอก อ่าผมผ่าน วัดหลวงตาหลายครั้งไม่เคยจะนึกเข้ามากับท่าน แม้แต่ เณร อายุสิบขวบ ผมก็ยังกราบ แต่ไม่เคยศรัทธาหลวงตาเลย กล่าวเช่นนี้หลายครั้ง
เอาว่า ว่าเปล่า
เขา เขาได้ยินข่าวมาว่าหลวงตาเนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วแต่เขา เขาบอกเขาไม่เชื่อเพราะว่าหลวงตา
ปีก่อน
เมื่อเจ็ดปีก่อนนี้เขาผ่านผ่านมาที่วัดบ่อยๆนี่เขาก็ไม่เข้ามากราบเขาก็บอกว่า แม้แต่เณรเนี่ยเขาก็กราบแต่หลวงตาเขาเขาไม่เข้ามากราบ
เออ
แล้วก็ พูดไม่ชัดเลยครับ นี่เลยพูดไม่ชัดเขาเลย
ใครพูดไปซัก
เขาเลยมา นี่ฮะ เขาเลยมาขอขมาหลวงตา
เขาพูดไปคัดไปยังไงจึงต้องมาขอมา
พิจารณาแล้วเห็นว่า
ก็ก็เขาดีๆอยู่ไม่เป็นอะไรเขาไปคิดอย่างนี้ ก็เลยทำให้ พูดจาอย่างนี้แหละครับไม่ชัด
พูดก็ไม่ชัด
นี่นะฮะพูดอย่างนี้ครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเขาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาจึงมาขอขมาครับ
อ๋อ
ในชีวิตผมก็ทำบุญมาเยอะ ผมสร้างพระไตรปิฎกมายี่สิบกว่าล้านบาท ผม
บุญบุญยังช่วย
ทำบุญในพระพุทธศาสนามามากกว่าสี่สิบล้านบาทสร้างโรงพยาบาลต่างๆพิจารณาเห็นว่ามีแต่เรื่องนี้ ที่ผมทำบาป
ว่าไง
เลย
เขาบอกเขาทำบุญมามาก สร้างพระไตรปิฎกก็มาก ยี่สิบล้าน
อะไร
ทำบุญเขาทำบุญมาตลอดแล้วก็สร้างพระไตรปิฎกเขาว่าคิดแล้วเป็นเงิน อย่ายี่สิบล้านบาทได้เขาคิดดูแล้วไม่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาพูดจาไม่ชัดไม่ดีแบบนี้ก็มีเรื่องเดียวถึงมาขอขมาครับ
มาขอขมากับเราว่า
ครับครับ
เพราะอะไรกับเราถึงขอขมา
ก็เมื่อกี้นี่ฮะที่บอกเขาเขาประมาทพลาดพลั้งเขาบอกหลวงตาไม่เมตตาคนให้เสมอกัน หลวงตาให้อภัยเขาไหมครับเขา
อ่า
เหรอเหรอ
จะได้ เขายังติดใจหลวงตาให้อภัยไหมให้ให้ไหมเขาไหมครับ
ให้ให้
ก็เขาคิดว่าเขา ประมาทพลาดพลั้งหลวงตาอยู่
อ่า คิดถึงไปว่าก็คิดใหม่ใช่ไหมเท่านั้นเอง
อ่าเขาบอก ท่านบอกให้คิดใหม่ได้
อยาก อืม
คิดใหม่
เมื่อสองวันก่อนผม
ฮะ
ไปกับ
หมายว่าไง
พระอาจารย์ คุยที่วัดดันวิเวก
ไปกราบอาจารย์ทุยครับ
ท่านก็
ฮะ
ไปกราบท่านอาจารย์ทุย
ท่านก็
ที่วัดดงศรีชมพูครับ
ครับ
เออ
ท่านก็ เรียกว่า ผมต้องมาวัดป่าบ้านตาด มากราบหลวงตา แล้วก็ ทุกอย่างจะดีเอง
มาแล้วใช้ได้แล้ว
อืมเออพอ
อาจารย์เผย มีหนังสือถวายสถานีวิทยุครับ
ฮะ
อาจารย์เผยครับ
ใคร
ทำผาปูอาจารย์เผย
เออสอนอะไร
ถวายสถานีวิทยุครับ นี่บอกวัดถ้ำผาปูอำเภอเมืองจังหวัดเลย วันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเรื่อง ขอถวายสถานีวิทยุ เสียงธรรมเพื่อประชาชน กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เนื่องด้วย พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดเลย ไม่สามารถรับฟังการส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนจากวัดป่าบ้านตาดได้ ดังนั้น จึงได้ร่วมกันจัดสร้างสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนขึ้น ที่จังหวัดเลยประกอบด้วยเสาสูง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเมตรอันนี้ร้อยสามสิบแล้วหนึ่งเมตรเนี่ย
ฮะ
หนึ่งจุดสามศูนย์ใช่ไหม
เขาสูงไป
หนึ่งเมตรสามสิบเซน เสาสูงแสดงว่าอยู่บนภูเขา
เท่าไหร่เรื่อง
หนึ่งหนึ่งจุดสามศูนย์เมตร กำลังส่งพันวัตต์ ความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ รับสัญญาณการออกอากาศผ่านทางดาวเทียมจากสถานีแม่ข่ายวัดป่าบ้านตาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เริ่มทำการออกอากาศมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และออกอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน พร้อมนี้เก้ากับผม และศรัทธาประชาชนชาวจังหวัดเลยขอถวายสถานีวิทยุ เสียงธรรมเพื่อประชาชนดังกล่าวข้างต้น ให้เป็นสมบัติของสงฆ์ และ จะช่วยกันบำรุงรักษา ดูแลตลอดจนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของสถานีวิทยุดังกล่าว มิให้เป็นการรบกวนหลวงตาและวัดป่าบ้านตาดแต่ประการใดทั้งสิ้น จึงกราบนมัสการมาเพื่อโปรดทราบ ขอกราบนมัสการด้วยเสียงก้าว อานิสงส์ในครั้งนี้ให้หลวงตา มีธาตุขันธ์แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรแก่ศรัทธาญาติโยม นานแสนนานครับ ลงชื่อพระอธิการเผย วิริโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาปูครับ
เขาว่าเคยมีอะไร
ถวายทองคำ
ที่พูดจะมีข้อข้องใจตรงไหน
คนนี้ครับ
จะพูดก็คือมีข้อข้องใจตรงไหนบ้าง
ที่ว่ามากราบขอขมาแหละครับ
หืม
มากราบขอขมาหรือว่า คนนี้ใช่ไหมครับ คนที่พูดไม่ชัดนี่นะ
ฮะ
คนนี้หรือเปล่าฮะที่ว่าที่หลวงตาบอกไป
บอกว่าไง
กันหมด
ก็เลิกตามไปแล้ว
อ่าแล้วก็หลวงตาบอกเขาคิดอย่างนั้น ไม่ดีตอนนี้กลับไปคิดใหม่ในทางที่ดี
แล้วปากไปอะไรคือว่าพูดไปฟังไปอะไร
นี่แหละครับปากไม่ค่อยจะ
พูดไม่ดีก็มี
สมพงษ์
ฮะ
ปากเสีย
ไหนว่าไง ไหนว่าไง
ปากไม่ค่อยมีราศีเลยเบี้ยวหน่อยพูดไม่ชัด
ฮะ ปากไป
ปากเบี้ยวเบี้ยวแล้วพูดไม่ค่อยชัดเจน
อืม
อ่าสามเดือนก่อนยังรอดูได้
ก็พลิก พลิก เออเออ
อ่า
ครับ
เขาบอกเมื่อสามเดือนเขายังหล่ออยู่ตอนนี้ไม่หล่อแล้ว
เออเออ
เบี้ยวไปแล้วปากเบี้ยวเลยไม่ค่อยหล่อ
มันเบี้ยวเลยคือเบี้ยวไปนะเบี้ยว
บอก
เข้าใจไหมมันเบี้ยวตอนนี้มันผิดไปเบี้ยวใหม่เยอะก่อนเพราะนั่นแหละเข้าใจไหมเบี้ยวให้ถูกเยอะ
หลวงตาจับจับให้ตรงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับย้ายท่านจับเลยมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเบี้ยวไปใหญ่ ทำเนี่ยแหละทำบุญทำกุศลไปเรื่อยๆเนี่ยถามก็ดีตัวอย่าง
ไม่ว่าใจใครแล้วมันคึกกระรองเหมือนกันหมดแหละ
เมื่อก่อนก็เบี้ยวนี่
เป็นแต่เพียงไม่พูดออกมาเฉยแล้วมันคึกกระรองอยู่ในใจแล้วมันคิดซอกแซกซิกแซกบ้านั้นบ้านี่เป็นบ้าไง ใจคนเป็นอย่างนั้นแล้ว เราก็ไม่มีอะไร จะให้อภัยอะไรอีก
ครับก็ หลวงตารับขมาเขาเขาก็คงจะสุขภาพสมบูรณ์ดีแล้วครับหายเบี้ยวครับ
อ่า
หลวงตาร้องเออแล้ว ถ้ารายละเอียดถามคนนี้
ก็เบียด ไม่มีอะไร อย่าให้พอทุกเวลาเวลานักละ
พ่อคะ อ่าคุณสุดสาครบุญลิ้มค่ะ ฝากถวายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะคะห้าพันค่ะ
ฮะ
นั่นแหละอันนี้เขา
แล้วก็พระณรงค์อาจารโลนะคะ
ขอรายละเอียดเขาเขาเขาผ่านมาแล้ว
ก็ถวายเครื่องมือแพทย์ห้าพันเหมือนกันเจ้าค่ะ
ก่อนเขาเบี้ยวเยอะ
อ่า
หนูขออนุญาต
สองข้างเลย
พูดกับคนนั้นหน่อยได้ไหมคะ
พูดพูดไปพูดผ่านไปข้างหลังเลยไป
ค่ะผ่านข้างหลังค่ะ
ผ่านไปข้างหลังไปเลย
ฟังฟังดิฉันนะคะ เพื่อให้สุขภาพคุณดีเร็วๆนะคะ คุณทำบุญถวายหลวงพ่อสักหนึ่งล้านเรื่องเครื่องมือแพทย์จะหายวันหายคืนเลยค่ะ
เออ เออ
ใจ
เท่านั้นแหละไปละหายแล้วไม่ต้องถวายก็ได้หายแล้ว
ผม
พอหายแล้วไม่ต้องถวายก็ได้หายแล้ว
เมื่อ
เอาละ
หลวงตาครับ เมื่อสามเดือนก่อน ผมเข้าไปรักษา ที่โรงพยาบาลศิริราช ผมถวายหนึ่งล้านบาท ให้ทันที แล้วก็บอกอีกแปดล้านบาท จะจะถวาย ภายในสองสามอาทิตย์นี้ เกี่ยวกับโรคหัวใจ ผมป่วยครั้งนี้ก็เลย ให้โรงพยาบาลศิริราช บริจาคเก้าล้านบาท แล้วก็ ถ้ามีโอกาสผมจะมาถวายให้ท่านอีกหนึ่งล้านเพื่อที่
เออ
แต่ตามที่เขาพูดนะ
ครับ
เขาว่าไง
สาธุ
แล้วเขาว่าไง
เขาเขาไม่สบายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช
เออ
เขาบริจาคไปหนึ่งล้านบาทให้ศิริราชแล้วก็
เออ
ให้คำสัญญาว่าจะ ให้อีก แปดล้านบาท ที่ศิริราชนะครับ
เออ
แล้วเมื่อกี้อาจารย์นิดแนะนำในทางที่ดีที่ถูกก็เลยเขาบอกเขาก็เลยตั้งใจจะมาทำบุญกับหลวงตาหนึ่งล้านบาทในโอกาสต่อไปครับ
เออการต่อไป
ครับ
เออเราจะเตรียมรอโอกาสนะต่อไปนี้
ครับเป็นเอ่อเป็นวันที่
เออ
สองเป็นวันที่สองเดือนหน้าครับ
วันไหนก็ได้ดีทั้งนั้น
หาย
เขาบอกเขาบอกเขาตั้งใจว่าวันที่สองกุมภาพันธ์จะนำมาถวายครับ
เออ จากนี้ไปถึงวันกุมภาพันธ์คิดดอกจะประมาณเท่าไหร่
เอาดอก
เราเราต้องน้อยบอก
อ้าว มันมีดอกนี่ทุกอย่างมีดอกมีผลเราต้องคิดสิ จากนี้ไปถึงวันกุมภาพันธ์มันคิดดอกวันละเท่าไหร่
แล้วแต่เอาเลยเท่าไหร่ต้องไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ขอให้ดอกอีกแสนหนึ่งค่ะ
เหรอ
เป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนค่ะ
เอาละ บอบคืนไม่เอาก็คุยไป เอาละพอ สายแล้วเนี่ยสายแล้ว
ไม่ไม่เอาดอกเอาแต่ต้น
มีสาระอะไรบ้าง
ครับ
เอาเท่านั้นแหละนะ พอจะไปไม่ได้ไปดูนาฬิกาด้วยพูดด้วยดูนาฬิกาด้วย เวลาของเราจำกัด ทำประโยชน์ให้โลกเราไม่ได้ทำให้เรานะทำให้โลกเท่านั้น
ตั้งใจ
ยุ่ง
ตั้งใจ
เอาเท่านั้นละ ให้พรเยอะๆ
เขาเที่ยว
ให้พรกระบาดเหล่านี้ไม่เหมือนแต่ก่อนให้พรกระบาด พูดเดี๋ยวออกนี่ออกนี่หมดมันไม่ได้ออกนี่นะ เออ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพภูเรนโตสากปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสดิจัง พุทธาปจายโน ยัตตาโรธรรมาวัฏานติอายุโนสุขังภาลัง
สาธุ
เอาละ ที่เรามีอะไรกันตะกี้นี่
ครับ
เฮ้ย เรามีอะไรกันกับนี่ตะกี้นี่ว่าอะไร จะมีโทษมีกรรมอะไรต่อกัน
ก็เขา ของของเดิมนะตามที่เขาเล่านะครับเขาก็ไปคิดเองนะครับ
เออ เออ
หลวงตาบ่อยๆเขาไม่เข้ามากราบ
เออ
แต่เขาก็ประมาทพลัดพลั้งว่าแม้แต่เณรเขาก็กราบแต่มาหลวงตานี่ เขาไม่เชื่อเขาไม่กราบ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า อ่าอ่าหลวงตาบอกไม่เป็นไรโหติแล้ว
ไม่เป็นไร เออ เอาละพอพอแล้วละ จะไปละ